Animal Crossing ได้พาคุณมาปล่อยบนเกาะร้างแสนสุขสบาย บางครั้งมันก็ร้างและมันก็ใหญ่เกินไป ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี นี่คือ ห้า อย่างที่จะช่วยคุณเดินเกมครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ จับทุกอย่าง พอเริ่มเกมได้สักพักนะครับ หลังจากที่เรียนรู้วิธีทำอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่นตะข่ายและเบ็ดตกปลา คุณก็จะสามารถจับแมลงและตกปลาได้ คราวนี้แล้วครับ จับมันให้หมดอย่าเหลือแม้แต่ตัวเดียว ถ้าคุณเคยเล่นเกมโปเกมอนโกเคยทำยังไงทำอย่างนั้นเลย อารมณ์เดียวกันครับ แต่อย่าเพิ่งขายสิ่งที่จับมานะครับ อันไหนที่จับเป็นครั้งแรกเราสามารถส่งให้ทอมนุกได้ ถ้าส่งครบตามจำนวนเนี่ย เพื่อนนกฮูกที่ชื่อว่าแบลเรอร์จะมาเปิดเต็นท์สำรวจวิจัยสิ่งแวดล้อม แล้วในอนาคตถ้าเราบริจาคไปเรื่อยๆ มันจะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์นั่นเองครับ อันดับที่สอง หาแร่ให้ได้แปดช่อง ระหว่างเดินเล่นบนเกาะนะครับ เราจะเจอหินอยู่ตามทาง ถ้าเราตีมันด้วยจอบ มันจะสุ่มของให้เราระหว่างหิน ดิน เงิน หรือเหล็ก ก่อนตีนะครับ ผมแนะนำให้ขุดหลุมไว้ข้างหลังสักสองหลุม ไม่งั้นตัวละครจะเด้งออก แล้วถ้าทิ้งระยะเวลาตีระหว่างกันนานเกินไป หลังจากตีครั้งแรกของจะหยุด drop ทันที อันดับที่สาม อัปเกรดกระเป๋า เกมนี้นะครับมีค่าเงิน สอง แบบ มีแบบ Bell ที่เราสามารถขายของได้มา และแบบ Nook Miles ที่เป็นค่าเงินแบบทำ quest และกิจกรรม เราสามารถใช้ Nook Miles ได้ที่ เอ ที เอ็ม ของเต็นท์หรือตึกของทอมนุก สามารถสั่งซื้อเสื้อผ้า ทรงผม สีผม ดี ไอ วาย และสิ่งที่น่าหยิบที่สุดก็คืออัปเกรดกระเป๋านั่นเองครับผมเชื่อว่าไม่มีอะไรน่าปวดใจไปกว่าการที่กำลังเดินเก็บของแล้วปรากฏว่า เอ้ย ของเต็ม มันทำให้เราต้องมาเลือกว่าจะต้องเสียสละอะไรในกระเป๋ามาแทนที่ของใหม่ดีนะ ถ้าไม่อยากจะเสียเวลาวิ่งกลับไปมา เชื่อผมครับ อัปเกรดกระเป๋า is the way แน่นอน อันดับที่สี่นะครับ กินผลไม้หรือขายผลไม้ ทุกเกาะของแต่ละคนจะมีผลไม้เริ่มต้นที่แตกต่างกันไประหว่างพีช ส้ม แอปเปิล แพร เชอร์รี่ ผลไม้พวกนี้เอาไปขายที่ทิมมี่กับทอมมี่ก็จะได้เงินกลับมาไม่น้อยเลยทีเดียว หรือจะฝังดินแล้วปลูกเพิ่มอีกต้นก็ได้ พอต้นไม้โตเต็มตัวแล้วผลจะออกมาทุกๆสามวัน แต่ถ้าคิดว่าจะขายแล้วมีเพื่อนที่มีผลไม้เริ่มต้นแตกต่างจากคุณ ผมแนะนำให้เอาผลไม้ไปขายที่เกาะเพื่อนนะ เพราะมันถือว่าเป็นสินค้าต่างถิ่น แล้วเราจะได้ราคาพิเศษจากเขาด้วย อีกหนึ่งฟังก์ชันของผลไม้คือเราสามารถกินมันเข้าไปก็จะกลายเป็นคนมีพลัง สามารถขุดรากถอนโคนยกย้ายต้นไม้หรือทุบหินให้แตกเลยก็ได้ แต่ต้องระวังด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดทุบหินไปแล้วเนี่ย เราจะต้องรอถึงพรุ่งนี้กว่าหินจะไปเกิดตรงจุดใหม่ของเกาะ อันดับที่ห้านะครับ กดซ้ายขวาขึ้นลง ไม่รู้ผมเป็นคนเดียวหรือเปล่า แต่พอเริ่มมีอุปกรณ์เยอะๆ มันก็น่ารำคาญเหลือเกินนะครับ ที่ต้องมาเปิดกระเป๋า แล้วค่อยๆหาอันที่เราจะต้องใช้ จริงๆแล้วเราสามารถกด A ค้าง เรียงอุปกรณ์เป็นลำดับ หลังจากนั้นให้กดปุ่มทิศทางซ้ายหรือขวา แล้วมันจะออกมาเป็นตามลำดับที่เราจัดเรียงไว้ อ่า เจ๋งไหมแล้วถ้าเล่นไปสักพักก็จะสามารถใช้ Nook Miles ซื้อ shortcut แบบเป็นวงได้ แค่กดปุ่มลูกศรขึ้น เมนูก็จะเด้งขึ้นมาครับ สามารถตั้งอุปกรณ์ Favorite ใส่ไปได้เลย สุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดจะเก็บของเข้ากระเป๋ากดลูกศรลง ตัวละครก็จะเก็บของเข้ากระเป๋าทันที อ่า ง่ายได้ อ่าขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมลองทำ ถ้าผิดพลาดอะไรผมขอโทษด้วยละกัน เป็นไกด์ให้กับผู้เล่นใหม่เนาะ ผมแปะลิงก์ Discord ให้ทุกคนมาร่วมจอยกันในกลุ่มใน description ข้างล่างแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละครับ